มึงโอ้นี่นี่นี่ ขาหมูต้มเปื่อยพี่น้อง หนังเปื่อยๆเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศเขากำลังเหลืองพี่น้องเขานาปรังนะครับกำลังเหลือง จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศเขานาปรังเหลืองๆมาฝากพี่น้องเรากะ อันนี้พี่น้องเอาของแสบมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ เป็นขาหมูนะพี่น้องมึง นี่ครับได้มาคู่หนึ่งอันนี้ขากีมันยาวเป็นขาหมูนะครับพี่น้องมึงโอ้ ได้มาคู่หนึ่งพี่น้องนี่นี่นี่ ขาหมูได้ขาหนามันนะคู่หนึ่งมากินกับแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาห้องทองนะครับ ผักแก้มก็จะเป็นต้นหอมผักชีและผักถั่วนะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้มาแบบ ฝ่าวๆนะพี่น้องแล้วจะว่ากันเด้อ <laughs> แต่ก็ดีแซ่บนะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับแก่ข้าวหน่อยนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะครับแก่เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก กะบ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ก็ขออนุญาตนะครับผม <laughs> โอ้บ่ได้จักขาหมูนานละพี่น้องบ่แม่นขาหมูพะโล้นะพี่น้องเป็นขาหมูต้มเปื่อยมึงอู้มัน มาแบบเปื่อยๆมาเอ้า ดูเลยพี่น้องมึงโอ้นี่นี่นี่ ขาหมูต้มเปื่อยพี่น้อง หนังเปื่อยๆเลย หอมดีเลยพี่น้อง เอาหลวมมานำ อะไรมาเป็นขาเลยพี่น้อง ขากี้อะไรนี่ขากี้มันเนี่ย เป็นขาคูหนานะพี่น้อง มีขากี้มานำ เอามาแบบ ต้มจิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง เปื่อยๆเลยพี่น้อง ขาหนาคูหนามันพี่น้อง ขอทายพี่น้อง มาห่อนๆ กินข้าวกันแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง แต่ขาหมูก็สิเปื่อยไปหน่อย <laughs> แต่ว่าเปื่อยๆแซ่บพี่น้อง ขากีมัน เล็บมันนะพี่น้อง อุ้งตีนมัน อันนี้เล็บมัน ไปเดียว เปื่อยๆ แค่เล็บออกเลยพี่น้อง เล็บมัน ได้ขาหน้าเป็นขาเลยพี่น้อง แหม่ มันก็ไหลลงทีเดียว เนื้อพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้ว โอ้ บ่ผิดหวังเลย เอาไปเฮ็ดพะโล้ก็แซ่บพี่น้อง เอามาลวกจิ้มแบบธรรมดาแบบบ้านเฮาจั่งซี้ก็แซ่บครับ โอ้ หวานเลย อันนี้คากิมันพี่น้องเนี่ย ไฟเป่ามัน หอมหอม หอมขน หอมหนังมัน ข้อดีของการเปื่อย คือพวกเส้นเอ็นมันได้กินพี่น้อง เนื้อที่มันอยู่ข้างในได้กินหมดเลย แต่เปื่อยแฮงหลายก็ข้อเสียก็คือมันลุ่ย ถ้าบ่ได้เปื่อยปานนี้เนี่ย ไอ้หนังมันบ่ได้เปื่อยแฮงเนี่ย มันก็สิกรุบๆ พี่น้อง เรื่องหนังก็บ่ได้กรุบ แต่ก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีอย่างที่บอกคือกินเอ็นมัน ข้อเสียคือหนังบ่กรุบ หนังก็สิเดี้ยน แต่ถ้าคนมักแบบนี้ก็ นี่คือขาหมู คือขาหมูพะโล้พี่น้อง มันคือขาหมู <laughs> คือขาหมูพะโล้มันก็สิได้หนังฉ่ำๆ พี่น้อง มัน โอ้ เนี่ย เอามันออกจักหน่อย ด้วยเนื้อมันจริงๆ เนี่ยมันก็หลุดออกจากหนังที่เป็นไขพี่น้อง เฮาก็ได้ด้วยเนื้อมาเลยเนี่ยฮะ จะติดมือ ลืมมาผ่ามาบัดนี้ เอาแต่น้ำมา ที่บ่ได้จิ้มแห้งเนี่ย น้ำจิ้มมันสิออก รสเข้มข้นแห้งอยู่พี่น้อง ปรุงมาเองแหละแต่สิเข้มจังหน่อย <laughs> เลยบ่อยากจิ้มหลาย โอ้ แต่ว่าแซ่บนะ ได้ฮ้อนๆ นะพี่น้อง อย่างที่บอกมันได้เนื้อแข็งๆ เนี่ย พริกอันนี้สิหอม มันครับ อันนี้มัน โอ้ เนี่ย หนังมัน หนังกับมัน มันก็สิดึงออกได้ แต่ว่าความ เขาเอิ้นหยังนะ ความเหลี่ยมมันสิหลายกว่า จริงๆ แล้วผมชอบแบบที่มันแข็งกว่านี้พี่น้อง อันนี้ต้มเปื่อยกว่าที่อยากได้อยู่ แต่ก็บ่ได้เสีย แซ่บพี่น้อง ถ้าเป็นพะโล้เนี่ย ส่ำนี้กำลังมันเลย แซ่บ จะเป็นน้ำพะโล้เลยพี่น้องเนี่ย เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บเป็นขาหมูต้มเปื่อยนะพี่น้อง เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ ถือว่า อันนี้ถือว่าเปื่อยแฮงอยู่ ถ้าเปื่อยลดหน่อยกว่านี้จักหน่อยนี่มันสิกรุบๆกว่านี้นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเปื่อยแฮงกว่าปกติอยู่ ถ้าเป็นขาหมูพะโล้นี่เปื่อยส่ำนี้มันอาจสิโอเคนะพี่น้องเนาะ ครับ แต่บ่เสียหายยังแซ่บอยู่พี่น้อง ครับ กะอย่างที่บอกนะครับ กะเอาบรรยากาศข้าวนาปรังกำลังมันสีเหลืองแล้วพี่น้อง รอเกี่ยวนะครับ อีกจักหน่อยก็เหลืองกว่านี้ก็สิได้เกี่ยว เอาบรรยากาศแบบท่งนา กับอาหารเป็นขาหมูต้มเปื่อยเนี่ยมาจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเอามาฝากพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องเห็นข้าวนาปรังกับอันนี้สิได้หากินฮอดบ้านนะพี่น้องนะ อาหารก็ถือว่าอาหารแบบบ้านๆนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่มอบให้กับอิแอบแซบนะครับ ครับ ก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมติว่าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ